โครงการเยาวชนจิตอาสาเพื่อเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 2 ได้รับการตอบรับที่ดีจากเยาวชนทั่วโลก โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกต่างมุ่งหวังมาเพื่อค้นหาคำตอบ และเรียนรู้หลักการทรงงานของในหลวง เรามาติดตามพลังจิตอาสาของเยาวชนเหล่านี้ด้วยกัน
อยากรู้ว่าโครงการในพระราชดำริเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่ามันเหมือนเป็นคำที่เราได้ยินมาตลอด แต่ว่าเราไม่เคยเข้าใจเลยว่ามันคืออะไร แล้วเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันต่างกันไหมอันเดียวกันหรือเปล่า จนคิดว่าถ้าเกิดเราได้เข้ามาตรงเนี้ยเราจะรู้ถึงข้อแตกต่างว่าอะไรเป็นอะไรอะค่ะ
คือหนูมีโอกาสได้ศึกษาในโรงเรียนมัธยมที่เกี่ยวกับเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติอะค่ะก็มีพอมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างแต่ว่ายังไม่เคยได้ปฏิบัติหรือว่าลองกระทำด้วยจริงๆด้วยตัวเองก็เลยเหมือนว่าอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีโอกาสได้รู้จักกับพระราชกรณียกิจเงี้ยค่ะของในหลวงแต่ว่าบางอย่างเราก็รู้จักแค่แบบว่าผิวเผินนะคะรู้จักแค่ชื่ออะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าค่ายนี้ก็น่าจะ ให้เราได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจของในหลวงค่ะแล้วก็สามารถอาจจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
จะเห็นว่าเยาวชนต่างให้ความสำคัญกับหลักการทรงงานของในหลวง เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากเป็นที่ยอมรับของทั่วโลก
หนูเขียนเรื่องเกี่ยวกับคล้ายๆเรื่องพัฒนาของประเทศไทย สนใจ เกี่ยวกับเรื่องโครงการของนายหลวงและเศรษฐกิจพอเพียง มีแง่อะไร ที่ไม่เหมือนเมืองนอกค่ะ
สำหรับเรียงความที่เขียนเข้ามาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวนาครับ พระราชดำริของในหลวงเนี่ยนะครับ ก็เป็นนับหมื่นหมื่นโครงการนะครับ แต่ว่าเรื่องที่หลักๆก็คือเรื่องที่ให้ความเป็นอยู่ของชีวิตชาวนาเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าผมก็สงสัยว่าทำไมเนี่ย ชาวนาเนี่ยตอนนี้ก็ยังลำบากกันอยู่ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิด เราเนี่ยมาเรียนรู้แล้วก็ สามารถทำให้ โครงการสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นจริงได้ก็จะสามารถช่วยชาวนาได้ครับ แล้วก็ทำให้ชาวนายิ้มได้ครับ
นอกจากนี้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เป็นเรื่องที่เยาวชนสนใจด้วย นั่นเพราะประโยชน์ที่จะนำไปใช้เกี่ยวข้องกับอาชีพดั้งเดิมของครอบครัวตนเอง
ที่บ้านหนูทำเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้ผล เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ดินหรือว่า อะไรต่างๆที่ทำให้ การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ของหนูไม่ได้ผล ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้พื้นที่จริงในการปฏิบัติจริงด้วยค่ะ
สิ่งที่ผมเขียนมาก็คือ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าผมจะได้นำไปปรับใช้ในแบบว่าชีวิตประจำวันในครอบครัวของผม เพราะ ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวเกษตรกรไว้เนี่ยครับ
ในหลวงท่านทรงมีแนวคิดอย่างไรกับการทำงานเพื่อประชาชนเรียนรู้ประชาชนเข้าใจประชาชนยังไง
ตัวหนูเองอ่ะจะเอาไปพัฒนาเพื่อทำค่ายของทางมหาวิทยาลัยอะค่ะ